ครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาน้าหนุ่ยครับผมเพื่อว่าจะไปติดตามเอาตัวเลขมาฝากพี่ต่อน้องน้าหนุ่ยคนฝันแม่นเนาะนั่นๆฝันครั้งหนึ่งครับผม ฝันต่องวดต่อวิกได้ครับท่านผู้ชม ได้เลขสองตัวสามตัวเต็มๆเลยครับแต่ว่าสิเป็นตัวใดเรื่องเล่าวจะเป็นจังใดพอเที่ยงให้พี่ให้น้องไปฟังจากปากน้าหนุ่ยเองเนาะครับผมเนาะไปครับว่าหลายยายห่างไปฟัง จากปากน้าหนุ่ยพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้าหน่วย
สวัสดีครับเอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ
หายไปนานเนาะครับพอเทื่องครับ
แมน
ครับ
บ่ฝันนานบ่ครับน้าหนุ่ย
ไม่ฝันนานครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ไปทำงานหนักมาเหนื่อยก็หลับไม่ค่อยได้ฝันอะไร
หลับเลยไม่ค่อยได้ฝัน
ครับ ไม่ค่อยได้ฝันอะไร
ครับ
โอ้ยสร้างว่าแต่เนาะสิ
ครับ
ข้านอนรับทับสิทธิ์แท้
ครับ นอนหลับ นอนหลับทับสิทธิ์
ครับ
<laughs> ก็ทีนี้ก็ อยากอยากได้หวยครับ อยากได้หวยก็เดินเดินไปต้นกล้วย ที่ที่ที่เคยออกเลยครับ
เดินไปต้นกล้วย
ครับ เดินไปต้นกล้วยไปขอ จะไปก็ไป บอกเลขนี่แหละ ไปหาไปหาเลข ต้นแถวต้นกล้วย
จะไปขอกับแม่ตานีบ่ถึงไปต้นกล้วย
จะไปขอจะไปขอเลขครับ จะไปขอเลข <laughs> ไปขอเลขว่า
ครับ
จะมาบอกน่าจะ ทำอาหารหวานข้าวมาให้นะครับ
ครับ
ทำอาหารเส้นมันจะมาเซ่นไหว้ให้
อืม
ครับ
ครับพอ พอบอกแล้วก็ตกลงคืนมาก็ ก็ฝันอีกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ฝัน
เดินไปต้นกล้วยนี่ไปขอยังไงครับทำยังไงขอ
อ๋อก็ไปจุดธูปครับผม
อ๋อ
ไปจุดธูป
จุดธูปในป่ากล้วยนี่นะ
จุด ครับผมจุดธูป
ครับ
จุดธูปเก้าดอก
ครับ
จุดธูปเก้าดอกไปไปบอกไปเล่านะครับไปบอกไปเล่าบอกโอ้อยากถูกหวยตั้งงวดนี้เนี่ย มาบอกหวยให้หน่อย
อืม
บอกหวย
อืม
ครับตกเย็นมาก็ฝันเลยอีกแล้วฝันเลย ฝันมาเขย่าขาเลย
ว่า
เขาเยาขา
ครับผมมาเขย่าขา
ครับ
ทีนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้วครับมาสองคนเลย ใส่สบายสีเขียวก็คนหนึ่งก็ใส่สีแดง คนหนึ่งก็ใส่สีเขียว
โอ้
สีเขียวปึง
ต้องใช้เป็นเอื้อยกับน้องนะบ่แอมเนาะ
ครับผม
สงสัยก็ภาพสงสัยเป็นพี่เป็นน้อง ทาปากทาหน้าถ้าทำซะสวยเลยนะ
อ๋อ
ครับ
ครับก็มาเขย่าขาอีก บอกตื่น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  บอกจะมาบอกเลขให้นะครับจะมาบอกเลขให้
ครับ
บอก อืมบอก ที่นี่ก็แกก็ บอกก่อนก่อนที่มาบอกเลขก็เดี๋ยว ไป ทำอาหารให้ หวานข้าวให้กินหน่อยนะบอกจะเป็นเส้นไหว้นะเส้นไหว้บอกจะให้ให้ทำอาหารให้กิน
อื
เอาทำไอ้เส้นเส้นไหว้นะครับ ก็อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ บอก บอกเดี๋ยว ให้ถูกหวยก่อน <laughs> เดี๋ยวเส้นไหว้
ขอให้ถูกหวยก่อนเดี๋ยวจะทำให้อยู่
ให้ถูกหวยกันใช่อยู่
อืม
บอกให้ถูกหวยก่อน ทีนี้มามามาไม่ค่อยนานเท่าไหร่มามาสองคนก็มาไม่ค่อยนาน ก็มาบอกหวยเสร็จแล้วแล้วก็ไป เข้าต้นกล้วยหายแวบไปเลย
หายแวบเข้าต้นกล้วยเลย
หายแวบเข้าต้นกล้วยไปเลย
โอ้คือเหี้ยนแต่ว่า
ครับเดินเดินตามกันสงสัยเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ครับ
อืม
เดินแวบเข้าต้นกล้วยไปเลยในความฝันนั้น
ผีเมตานี่
ครับ ก็เลย ก็เลยถามแกบอกหวยออกอะไรน้องคนนี้ แกก็มาบอก ไม่ไม่ตะโกนนะแกก็มากระซิบบอกนะครับกระซิบบอกสามตัวสามตัวหนึ่งหกศูนย์
สามตัวนี้เป็นหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์สามตัวนี่
อืม
ครับ
สองสองตัวก็มีบอกสองตัวออกเลขอะไรแกก็บอกสองตัวเก้าสาม
สองตัวเก้าสาม
เก้าสาม
สามตัวหนึ่งหกศูนย์
ครับ ก็กลับไปเล่นเอาเก้าสามสามเก้าอะไรก็กลับไปเล่นเอา มันก็แล้วแล้วแต่ เอฟ ซี จะ นั่นพิจารณาเอาอีกทีครับกลับไปเล่นเอา
อืม เป็นผีแม่ตานี
ครับก็ ครับผม มาไม่นานครับก็มาแป๊บเดียว เข้าฝันแป๊บเดียว
ที่แกอยากได้แกอยากได้อะไรบ้าง
แกก็อยากได้ นู่นแหละ
เป็น
อาหารอะไรอยากได้สบายอะไรของแกชุดนะครับแกอยากได้ชุด
อ๋อ อยากได้ชุดอยากได้เป็นอาหารอย่างนี้นี่
แกชอบ ใช่แกชอบชุดแกชอบแต่งตัวสวยนะครับ
อยากได้ชุดไทย
อ๋อ
มาทีไรก็ ทำหน้าทำตาสวยทาปากทาอะไรนะ
อืม
ครับชอบคนสวยผมยาวแกก็อยากได้ชุดอยากได้อะไรของแกไปเนี่ยครับ
ครับ
แก
ก็ไป
แกสวยแกสวยไหม <laughs> น้าหนุ่ย
แกแกสวยแกสวย
สวยทั้งพี่ทั้งน้องไหม
ใส่หน้าขาวเลย
อ๋อ
ผมยาวหน้าขาวสวยทั้งพี่ทั้งน้อง ชอบมาหาครับชอบมาหา ชอบมาหาเราเวลาไปหาที่ไหนก็มาเข้าฝันทุกที
อ๋อถ้าถ้าน้าหนุ่ยไปขอไปขอกับท่านนี่ท่านจะมาเลยใช่ไหม
แต่ก็ ก็ไปขอกับท่านก็บางทีวันสองวันแกมา
อ๋อ
บางทีสองสามวันแล้วแต่นะ
ครับ
สงสัยแกไปเที่ยว <laughs> ตอนนี้
อืม
สงสัยแกไปเที่ยว
เป็นผีตานี่เนาะพ่อแอมเนาะผีตานี่สองเอ๋ยน้อง
ครับ ครับพอเทืองครับแม่นแม่นครับ
โอ้ผู้งามมากก็ไข่อยู่ขันผู้งามมากก็ได้
ครับ
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวงวดหน้าจะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าเกิดถูกจังเดี๋ยวจะไปขออีกจะตั้งศาลให้เลย
อืม อ๋
โอ้ครับ
จะตั้งศาลให้เลย
อ โอ
ครับ
้
ตั้งศาลทำศาลให้สวยๆเลยนะ
ครับ
ถ้าเขาสามตัวตรงนอนน่ะหน่วยเนาะ
เอาเครื่อง ครับผมว่าถ้าถูกศาลตรงๆจะตั้งศาลให้เลย
ครับ
อืม
ให้ตั้งทำบ้านให้อยู่เลยนะทำบ้านให้สวยให้อยู่
ครับอืม
ถ้าเกิดออกสามตัวนี่
ครับ
ทีนี้ก็ดูไปก่อนงวดนี้ก็บอกแทงเลยแทงเลยก็ ก็ดูเอานะครับ ก็ดูเอา ติดตามลองติดตามดู
เอาบอกอีกแน่ครั้งนึงนะหนุ่ยตัวเลขอีหยังก็เพิ่นมาบอกผีแม่ผีแม่ตานี่มาบอก
งวดนี้ เขามาบอกก็หนึ่งหกศูนย์ครับผม
หนึ่งหกศูนย์กับอะไรนะ
ครับ สองตัวมันสองตัวมันเก้าสาม
สามตัวนี้หนึ่งหกศูนย์
ใช่
สองตัวนี้เก้าสาม
สอง เก้าสาม
อ๋อครับผม
ครับ
ครับสองตัวเก้าสาม
โอ้แสดงว่าฝันตรงหัวต่อวีกเนาะบอยแอมเนาะ
แม่นแม่นครับพ่อเทือง
เลขออกปุ๊บ
ฝันเลย
ไปขอแต่มือว่านนี่ไปแต่ว่าเออไปขอย่ำมือแรกน่ะเขามาเลยเอ
มันไปขอเอาครับ
ครับ
อ
ก็พอดีมีเวลาพอดีครับ
แน่นอนแน่นอน
ครับ
แสดงว่าเพิ่นก็เคยมาหาหนุ่ยบ่อยแม่นบ่
ก็มามาบ่อยครับมาบ่อย ถ้าเกิดเวลาไปหาทีก็สองวันสามวันบางทีก็คืนเดียว
อืม อื
ก็มามาหาเรื่อย
ม
อืมครับเพิ่นมักคนโสดเด้เนาะหน่อยคนโสดเด้บัด
โอ้
เรา
ครับผม
เราก็อยากครับเราเราก็ยังไม่มีแฟนนะครับเรายังไม่มี
เออเออลืมแมนแมน อ
ครับคน
แฟน
ืม
โสด
น้าหนุ่ยก็คนโสดลืมแต่ละพอเที่ยงก็ลืมเนาะ
ครับ
น้าหนุ่ยเป็นคนโสด
ครับ
มาบางครั้งบ่ได้ไปขอบ่ได้ไปหาเพิ่นเพิ่นก็มาเองเนาะ
เขาเขาก็มาเอง
อืมแต่ว่ามือมือว่านนี่ไปหาตอนเย็นแล้วก็มาเลย
มาเลย
อื
ครับ
ม
ไม่รอไม่รอช้ามาเลย
ครับ
เอาบ่แอมมีหยังที่ถามอีกบ่
บ่มีแล้วครับ
เนาะตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ
ครับผม
หนึ่งหกศูนย์เก้าสาม
ครับ
หนึ่งหกศูนย์ครับผมหนึ่งหกศูนย์เก้าสาม
เนาะหนุ่ยเนาะ หนึ่งหกศูนย์เก้าสามเอ้า
ครับ
แอดมินของเขาเขียนเอาไปแล้วครับผมเดี๋ยวใส่หนุ่ยเพิ่นยก
ครับผม
ให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะเพราะว่าเป็นฝันต่องวดต่อวิกครับผมฝันต่องวดต่อวิกนี่ครับผมเนาะ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าหนุ่ยประจำของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะครับผมเนาะหนึ่งหกศูนย์เก้าสามเป็นผีตานี่มาบอกครับผมผีตานี่สองพี่น้องเนาะถ้าท่านใด บ่มักเลขเป็นเลขสามตัวก็ให้ตัดเลนหมุนเลนเอาครับหนึ่งหกศูนย์ก็คือหกศูนย์ศูนย์หก หนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผมเนาะอ่าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเด้อครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเนาะสุดท้ายนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างเนาะ พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินหลักทรัพย์โชคลาภหรือว่าคำจุนนุนดวงท่านใดเอาไปซอยขาดซอยขายจะไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับว่า <chuckles> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา